แม่แม่เคยลองทานจมูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ระหว่างการตั้งครรภ์หรือยังคะ ถ้ายังนะคะ อยากให้ลองทานมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวจมูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ของเรานะคะ เป็นอาหารธรรมชาติล้วนๆนะคะ ที่จะช่วยดูแลคุณแม่ตลอดการตั้งครรภ์สามารถทานได้ตั้งแต่รู้ตัวว่าตั้งครรภ์จนกระทั่งคลอดเลยนะคะ และที่สำคัญตัวนี้นะคะ มีสารอาหารวิตามินและแร่ธาตุกว่า 15 ชนิดเลยนะคะ แล้วก็มีโฟเลตมีธาตุเหล็ก และโอเมก้า3สูงมากๆนะคะ ซึ่งจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างระบบพัฒนาการของสมอง ให้กับลูกน้อยของเราเก่งแล้วก็ฉลาดตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลยนะคะชงทานง่ายมากๆเลยค่ะ สามารถชงทานกับน้ำร้อนน้ำเย็นหรือโรยหน้าอาหารได้เลยนะคะ ทานวันละ 2 ครั้งเท่านั้นเองค่ะ ตอนเช้าก่อนอาหาร 15 นาทีนะคะ แล้วก็ก่อนนอนนะคะ คุณแม่ที่หิวมื้อดึกนะคะ ให้ทานตัวจมูกข้าวไรซ์เบอร์รี่แทนได้เลยนะคะ ตัวนี้ทานดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้น้ำตาลของคุณแม่พุ่งสูงนะคะ ตัวนี้แนะนำมากเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นซื้อ 1 แถมไปเลยอีก 2 นะคะในนานถึง 2 เดือนเลยนะคะ สนใจรับเซตแบบนี้นะคะ จิ้มที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างเลยค่ะ สั่งวันนี้จะส่งรอบวันนี้เลยนะคะ ส่งเร็วส่งไวทันใช้ทันทานแน่นอนค่ะ แล้วเรามาดูแลลูกน้อยของเราไปด้วยกันนะคะ